ใส่กระเทียมเข้าไป ประมาณ บดผสมกันใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา ชูรส มะนาว เสร็จเรียบร้อยแล้วแซ่บมาก น้ำตาลปี๊บเพราะว่าน้ำตาลหมด ก็เลยใช้น้ำตาลปี๊บแทนวันนี้ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปในแก้ว ชาตามือหรือว่าชาอะไรก็ได้ ร้อนร้อนร้อน น้ำร้อนค่ะ ใส่เกลือค่ะ อันนี้ใช้ดอกเกลือนะคะ นิดหน่อยพอแค่แบบเค็มๆ บีบมะนาว เอารสชาติสามรสเปรี้ยวเค็มหวาน